ฉินสื่อหวงตี้หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ ประถมจักรพรรดิราชวงศ์ฉิน เมื่อได้ขึ้นเป็นหวงตี้หรือฮ่องเต้แล้ว พระองค์ปกครองแผ่นดินอย่างไร เหตุใดความยิ่งใหญ่ของจิ๋นซีฮ่องเต้จึงยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ลองมาติดตามรับฟังในคลิปนี้กันนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมกด Subscribe Like Share แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับ Chinatalks ด้วยนะครับ ในตอนก่อนหน้านี้ Chinatalks ได้เล่าถึงตอนที่จิ๋นซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียว และก่อตั้งราชวงศ์ฉินขึ้น จิ๋นซีฮ่องเต้ได้ประสบความสำเร็จในการรวมแผ่นดิน และได้ปกครองดินแดนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าจักรพรรดิในสมัยราชวงศ์โจวหลายเท่า แน่นอนว่าการที่จะรวมแผ่นดินที่แตกแยกมาเป็นหนึ่งเดียวนั้นถือว่ายากแล้ว แต่การจะรักษาให้ราชวงศ์ฉินปกครองแผ่นดินเพื่อรักษาอำนาจอันยิ่งใหญ่นั้นไว้ ย่อมเป็นสิ่งที่ยากกว่า จิ๋นซีฮ่องเต้ทำอย่างไรให้แผ่นดินทั่วร่ายินยอมอยู่ใต้การปกครองของอาณาจักรฉิน จิ๋นซีฮ่องเต้มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจ ภาษา วัฒนธรรม รวมไปถึงการพัฒนาประเทศอย่างไร มาติดตามรับฟังกันครับ จิ๋นซีฮ่องเต้ ฮ่องเต้องค์แรกในประวัติศาสตร์จีน เมื่อรวมแผ่นดินเข้าเป็นหนึ่งเดียวได้แล้ว ฉินหวังเจิ้งที่ถือว่าตนเองมีความยิ่งใหญ่ เหนือหวังหรืออ๋ององค์อื่นที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ การจะใช้ตำแหน่งหวังหรืออ๋อง ซึ่งหมายถึงกษัตริย์นั้นก็คงจะเล็กเกินไป เมื่อเทียบได้กับความยิ่งใหญ่และความสำเร็จของพระองค์ ดังนั้นพระองค์จึงสถาปนาตนเองเป็นหวงตี้หรือฮ่องเต้ ซึ่งหมายถึงจักรพรรดิ โดยคำว่าหวงตี้หรือฮ่องเต้มีที่มาจากยุคสามราชาห้าจักรพรรดิหรือซานหวงอู่ตี้ ผู้นำในยุคบรรพกาลที่เกิดขึ้นก่อนราชวงศ์เซี่ย ราชวงศ์แรกของประเทศจีน ดังนั้นฉินหวังเจิ้งจึงได้เป็นฉินสื่อหวงตี้หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ ประถมจักรพรรดิราชวงศ์ฉิน โดยตำแหน่งหวงตี้หรือฮ่องเต้นี้ได้มีการใช้กันต่อมาจนถึงยุคราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายในประวัติศาสตร์จีน ปรับปรุงระบบการปกครอง ภายหลังที่ฉินหวังเจิ้งตั้งตนขึ้นเป็นฮ่องเต้แล้ว จิ๋นซีฮ่องเต้ก็ฟังคำแนะนำจากหลี่ซือ อัครเสนาบดีที่เสนอว่า ระบบการปกครองแบบศักดินา ซึ่งเป็นการปกครองแบบเดิมที่มีมาตั้งแต่ในสมัยยุคราชวงศ์โจวไปจนถึงยุคชุนชิว จ้านกั๋ว โดยการแบ่งดินแดนไปให้เชื้อพระวงศ์และขุนนางทั้งหลายให้มีสิทธิ์ไปปกครองตามพื้นที่ต่างๆนั้น เป็นการสร้างปัญหาทำให้เกิดการสั่งสมอำนาจของผู้นำในแต่ละแคว้น จนเป็นเหตุให้เกิดการแยกแผ่นดินออกเป็นแคว้นต่างๆ ดังที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิม หลี่ซือจึงเสนอให้มีการใช้ระบบการปกครองแบบรวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง ภายใต้การปกครองขององค์ฮ่องเต้ มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ตามหลักแนวคิดนิตินิยม หรือฝ่าเจีย เนื่องจากหลี่ซือซึ่งเป็นลูกศิษย์สำนักสวินจื่อนั้นมีความเชื่อว่า โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์นั้นชั่วร้าย ดังนั้นการปกครองจะต้องมีการให้ความสำคัญกับฝ่าหรือกฎหมายเป็นแกนหลัก เมื่อรับเอาแนวคิดของหลี่ซือมาบริหารประเทศ จิ๋นซีฮ่องเต้ก็กำหนดมาตรการหลายอย่างเพื่อดำรงความเป็นเอกภาพและความแข็งแกร่งแก่อำนาจส่วนกลาง โดยรวมอำนาจสูงสุดอยู่ในมือขององค์ฮ่องเต้ โดยในการปกครองภายในราชสำนักส่วนกลางนั้น จะมีการใช้ระบบที่เรียกว่าซานกงจิ่วชิง หมายถึงสามนายกเก้าขุนคอยบริหารงานภายใน โดยสามนายกหรือกงประกอบไปด้วยอัครเสนาบดีเรียกว่าเฉิงเซียง เปรียบเสมือนนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจรองจากฮ่องเต้ช่วยบริหารบ้านเมือง ตำแหน่งสมุหนายกเรียกว่าอี้สื่อต้าฟู คอยกำกับดูแลกิจการภายในและขุนนางทุกระดับชั้น และตำแหน่งสมุหกลาโหมเรียกว่าไท่เว่ย รับผิดชอบกิจการทหารและกองทัพ ส่วนเก้าชิงหรือเก้าขุนประกอบไปด้วย เฟิ่งฉางดูแลเรื่องพระราชพิธีต่างๆภายในราชสำนัก หลางจงลิ่ง ผู้ดูแลเรื่องกิจการภายในวังหลวง เว่ยเว่ย ขุนนาง หัวหน้าองครักษ์คอยดูแลความปลอดภัยภายในวังหลวง ไท่ผู ผู้ดูแลเรื่องยานพาหนะ รถม้าขององค์จักรพรรดิ รวมถึงม้าที่ใช้ในราชสำนักทั้งหมด ถิงเว่ย ผู้ดูแลด้านกฎหมายและความยุติธรรม เตี่ยนเคอ ขุนนางผู้ดูแลงานด้านการต่างประเทศ จงเจิ้ง ขุนนางผู้ดูแลงานของเชื้อพระวงศ์ จื้อสู้เน่ยสื่อ ผู้ดูแลเรื่องการเงิน การคลังภายในราชสำนัก เส้าฝู่ ผู้ดูแลเรื่องทรัพย์สินขององค์จักรพรรดิ ในขณะที่การปกครองและการบริหารราชการแผ่นดินนั้น จะแบ่งการปกครองออกเป็น จุ้น เมือง โดยแต่ละเมืองจะมีเจ้าเมืองหนึ่งคน เรียกว่า โซว ภายใต้โซวจะมีขุนนางเรียกว่า เว่ย ดูแลด้านการทหาร และหลิน ดูแลเรื่องกิจการภายใน ภายใต้เมืองจะแบ่งออกเป็นเซียน คือเขตอำเภอ มีลิ่ง นายอำเภอคอยปกครอง ซึ่งเหล่าขุนนางทั้งหมดนี้จะได้รับการแต่งตั้งโดยตรงจากองค์จักรพรรดิ เมื่อทำความดีความชอบก็จะได้พระราชทานรางวัลตามผลงาน แต่จะไม่มีสิทธิ์ขาดในการปกครองดินแดน หรือแต่งตั้งตนเองเป็นหวังหรืออ๋อง ดังเช่นในอดีต การปฏิรูปเศรษฐกิจ ในอดีตก่อนจิ๋นซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินนั้น แต่ละแคว้นต่างมีวิธีชั่งตวงวัด และมีหน่วยเงินตราของตนเอง แต่ภายหลังการรวมแผ่นดิน จิ๋นซีฮ่องเต้ได้สั่งให้มีการสร้างมาตรฐานของวิธีการชั่ง ตวง วัด เพื่อให้สะดวกต่อการเจรจาค้าขาย ตลอดจนมีการสั่งให้สร้างมาตรฐานระบบเงินตราที่ใช้ให้เป็นระบบเดียวกันทั่วทั้งอาณาจักร ในด้านการขนส่ง ได้มีการตั้งมาตรฐานความกว้างของเพลารถ เพื่อความสะดวกในการสร้างถนน และพัฒนาระบบขนส่ง นอกจากนี้ยังได้มีการสร้างถนน เรียกว่า ฉินจื่อเต้า หรือทางหลวงแห่งฉิน ซึ่งตัดทอดผ่านสันเขาของเทือกเขาจากเมืองหลวงเสียนหยาง เชื่อมต่อไปยังดินแดนต่างๆ ทำให้สะดวกในการขนส่งสินค้าและการเดินทางระหว่างเมือง ในส่วนของระบบชลประทาน ในสมัยราชวงศ์ฉิน มีระบบชลประทานสำคัญคือ คลองเจิ้งกัว คลองหลิงฉุย และระบบชลประทานตู้เจียงเยี่ยน ซึ่งยังมีหลักฐานให้เห็นอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ในการพัฒนาด้านภาษาในยุคจิ๋นซีฮ่องเต้นั้น ได้มีการพัฒนาขึ้นจากในช่วงยุคจ้านกั๋ว โดยแต่เดิมก่อนการรวมชาติของจิ๋นซีฮ่องเต้นั้น แต่ละแคว้นจะมีภาษาและตัวอักษรเป็นของตัวเอง ทำให้ขาดความเป็นเอกภาพ เมื่อจิ๋นซีฮ่องเต้รวมแผ่นดินได้แล้ว จึงต้องการให้คนทั้งแผ่นดินใช้ภาษาเดียวกัน เพื่อความสะดวกในการสื่อสารและการสั่งการ จึงมีการปรับปรุงตัวอักษรขึ้นมาใหม่ โดยใช้ตัวอักษรของแคว้นฉินเป็นต้นแบบ แล้วสั่งให้มีการเขียนตัวหนังสือเพื่อเป็นแบบอย่างของตัวอักษรแบบเดียวกันที่จะใช้กันทั้งแผ่นดิน สิ่งก่อสร้างในยุคสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้ ถึงแม้ว่าจิ๋นซีฮ่องเต้จะได้สร้างผลงานมากมายทั้งการปรับปรุงระบบการปกครองและเศรษฐกิจ เพื่อให้แผ่นดินจีนภายใต้การปกครองของพระองค์มีความมั่นคงเป็นหนึ่งเดียว แต่ผลงานเหล่านี้ของพระองค์กลับไม่ได้อยู่ในความทรงจำของชาวจีนมากนัก ในทางกลับกัน ชาวจีนส่วนใหญ่เมื่อนึกถึงจิ๋นซีฮ่องเต้กลับนึกถึงโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกว่าฉินสื่อหวงเตอซื่อต้ากงเฉิง หรือ 4 โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ในยุคจิ๋นซีฮ่องเต้ อันได้แก่ กำแพงเมืองจีน พระราชวัง เออฝางกง สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ และทางหลวงแห่งฉิน การที่จิ๋นซีฮ่องเต้สั่งให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง ระบบเศรษฐกิจ ภาษา ตัวอักษรให้เป็นหนึ่งเดียว แน่นอนว่าย่อมจะทำให้อาณาจักรฉินมีความมั่นคง อย่างไรก็ตาม การปกครองโดยใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด มีการเก็บภาษีอย่างหนัก การเกณฑ์คนไปสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ ทำให้เกิดการต่อต้านจากเหล่าบัณฑิตที่ยังยึดมั่นในการปกครองบ้านเมืองแบบเดิม จนทำให้เกิดเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่ง นั่นคือคำสั่งเผาตำราฆ่าบัณฑิตของจิ๋นซีฮ่องเต้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป สุดท้ายนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องเล่าจีน ประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมสนับสนุนเราโดยการกด Subscribe Like Share แล้วกดติดตามช่อง Chinatalks และแฟนเพจ Chinatalks กันด้วยนะครับ